เรื่องราววันนี้ แมวกับการทดลองในวิทยาศาสตร์ ในยุคโบราณแมวถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในยุคโบราณแมวถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในยุคโบราณ แมวถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในยุคโบราณแมวถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในยุคโบราณ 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 แมวถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในยุคโบราณแมวถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์